สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้มาดูต้นถั่วครับผม ถั่วฝักยาว เพาะเมล็ดได้สี่วันครับผม ปรากฏว่าโตไวมากเลยครับ เมล็ดที่เหลือครับผม ที่จริงหน้านี้เขาไม่นิยมปลูกเท่าไหร่ครับ เพราะลมมันแรงครับผม แต่ว่าเมล็ดเหลือก็โตไวอยู่ครับผมดูสิ กำลังงอกก็มี ที่โตแล้วก็มี แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม สี่วันเอง ดูสิ อันที่ยังโตไม่ทันสงสัยเขากบดินลึกไปหน่อยครับ อยู่ลึกไปหน่อยแต่ก็มีน้องไก่มาเขี่ยบ้าง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง สงสัยน้องไก่เขาจะมาเขี่ยกบ ก็เอาเท่าที่เอาได้ครับผม ปลูกไว้ทานเอง เมล็ดพันธุ์เหลือก็เพาะไปครับ ที่งอกขึ้นมาก็ดูแลกันไปครับผมใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับ รองก้นหลุม ไม่มีปุ๋ยเคมีครับผม ปลูกทานเอง ไม่ได้ปลูกจำหน่ายครับ เอาเท่าที่เอาได้ครับผม ก็ลงเมล็ดได้สี่วันก็ถือว่าใช้ได้ครับผมมีไม่ขึ้นบ้างก็มีครับผม หรือว่าน้องไก่เขาจิกไปกินแล้วครับ ถั่วฝักยาว ฝักเขาจะออกขาวๆหน่อยนะครับ ถั่วเป็นถั่วเนื้อ เดี๋ยวก็ต้องรอตอนติดฝักอีกทีหนึ่งจะอัปเดตให้ดูครับ หรือว่าโตประมาณไหน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมตรงนี้ไม่ขึ้นเลยครับ นี่น้องไก่มาจิกไปแล้วครับผม เห็นไหม ถ้าไม่ได้อยู่บ้านแป๊บเดียวแหละ น้องไก่เขาจะเข้ามาจิกเลย จะเขาจะมาเขี่ยฟาง พอเห็นยอดอ่อนถั่วเขาก็จิก ดูดิ เขี่ยเละหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับผม เอาเท่าที่เอาได้ ไม่ซีเรียสครับผม ต้องคอยระวังน้องไก่หน่อยแค่นั้นแหละครับ ดูสิ ขาดหมดเลย ขาดไปหลายต้นอยู่ครับ โดนจิก ก็ช่วงนี้ลมแรงด้วยครับ ที่จริงหน้านี้เขาไม่ค่อยนิยมปลูกถั่วกันเท่าไหร่ครับ เพราะลมมันแรง แต่ พอดีมีเมล็ดเหลือก็ จะทิ้งไปก็เสียดาย ก็เอามาเพาะดูก็ขึ้นไวครับผม โตไวอยู่นี่สี่วันเองนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม ลม ลมแรง อากาศจะเย็นช่วงกลางคืนเย็นมากครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นห่างหน่อยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าโตไวอยู่ครับผม สวยงาม ปลูกแค่พอได้ทาน แบ่งพี่น้อง แบ่งญาติ เพราะที่บ้านอยู่คนเดียวครับผม ทานไม่หมดหรอกครับ นี่เอาผ้ามากั้นอยู่ แต่ว่าบางทีเขาก็บินเข้ามาได้ครับผม ก็เอาเท่าที่เอาได้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ก็ปลูกถั่วฝักยาวไว้ทานครับผม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม นี่ขนาดสี่วันนะเนี่ย เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ว่าจะโตขนาดไหน ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรครับผม ปุ๋ยคอกอย่างเดียว พระอาทิตย์กำลัง จะ ตกดินครับ แสงจ้าไปหน่อยครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าน้องไก่ไม่จิกหมดก่อนก็ น่าจะได้ผลผลิตอยู่ครับ พอทานอยู่ครับ ต้นนี้เพิ่งจะงอก นี่ขาด น้องไก่เขาไม่จิกขึ้น สงสัยจะไม่รอดแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่เอาได้ เอาเอาผ้าผ้า มาคลุมไว้ แล้วก็มีตะข่ายขาวๆกั้นข้างนอกอีกทีหนึ่งครับผม กันน้องไก่ เดี๋ยวก็พอเขาโตอีกหน่อยเดี๋ยวเอาเชือกมาผูกครับ ให้เขาเลื้อยขึ้น ก็เป็นคลิปช่วงเย็นครับ ช่วงบ่ายอยู่ในสวนครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ สวยงามไหมครับ สี่วันครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม สี่วันได้ขนาดนี้ ก็รอติดตามผลงานต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณมากครับ